ดีครับ นี่เราจะมาทำตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ อันนี้ทำไว้ใช้ในรถนะครับ ทั่วไปใช้ที่บ้านก็ได้ครับ ต่อกับเครื่องเสียง ที่ยังไม่มีตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ตัวนี้ เล็กนิดเดียวนะครับ ใช้งานสะดวกครับ ตัวนี้ผมจะแปลงนะครับ จากไฟใช้ไฟ ห้าโวลต์ ให้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ได้ครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นี้ จะเป็นไฟรถนะครับ สามารถต่อกับเครื่องเสียงรถเราที่ว่า เป็นรุ่นเก่าๆได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้สั่งมาจากเมืองจีนนะครับ import เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับ อันนี้ ตรงนี้จะเป็น อ่า แจ็คนะครับ เสียงออกครับ audio out ครับ ใช้กับแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ เสียบไปเข้าไปในรถ ตัวนี้จะเป็นเสาสัญญาณมาครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ จะมีอยู่บวกกับลบให้ครับ เดี๋ยวผมจะเอา ไอ ซี มาต่อตรงนั้นเลย แล้วส่วนสายไฟนะครับ เป็นสายแดงดำครับ ตัวไปครับ นี่ ต่อเข้า นี่จะเป็น ไอ ซี Regulate นะครับ จะแปลงไฟ จาก สิบสอง มาเป็น ห้า โวลต์ครับ บอร์ดนี้จะใช้ไฟแค่ ห้า โวลต์ครับ นี่เบอร์ เจ็ดแปดศูนย์ห้า ครับ ไอ ซี Regulate นะครับ ใช้กับไฟ ดี ซี โดยเฉพาะนะครับ ที่เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ครับ จุดที่ผมจะต่อนะครับ จะเป็นจุดที่ไฟเข้าครับ จะเอา ไอ ซี Regulate มาต่อตรงที่ว่า เขียนว่าแบตบวกกับลบนะครับ ไอ ซี Regulate มันจะมีอยู่ สามขานะครับ เราก็เอาขา out นะครับ เข้าบวก ก็ขากาวเข้าไฟลบนะครับ ส่วนขา in จะเป็นไฟมาจาก รถนะครับ เราจะต่อเข้าไป ครับ นี่ครับ ตัวขาของมันก็จะมีขาหนึ่ง ขาหนึ่งก็คือ ขา input ครับ ขาสองจะเป็นกราวนะครับ หรือไฟลบ ขาสามจะเป็นบวกครับ ไฟบวก ครับ อุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยวลองมาต่อดูนะครับ เดี๋ยวจุดแรกนะครับ ผมจะ ต่อ ใส่ตัวช่วย รับสัญญาณนะครับ คือเสาครับ เสาสัญญาณครับ เสาอากาศ โอเคครับ ติดเสาเรียบร้อย แน่นหนาถาวรครับ เทสดูก่อน
แล้วก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
สุดยอด เดี๋ยวมาใส่ ไอ ซี ครับ ใส่เข้าไปตามรูมันเลยครับ
จับดีๆ
มันจะมีรูให้อยู่ ใส่ให้ตรงขานะครับ ไม่งั้นมีระเบิด โอเคครับ เรียบร้อยครับ สำหรับการใส่ ไอ ซี ก็หน้าตาจะประมาณนี้ครับ จัดเรียงอุปกรณ์ให้มันดูดีนะครับ เพื่อความสวยงาม
อ้าวโชว์คุณพ่อ
บัดกรีให้มันหนาแน่นนะครับ
เลขศูนย์เขียนเสร็จแล้วครับ
ต่อไปเลยครับ เราจะต่อสายไฟเข้านะครับ สายดำแดงครับ แดงบวก ดำลบครับ ทฤษฎีของไฟ ดี ซี นะครับ เหมือนกันครับ สีดำเข้าขั้วลบ สีแดงเข้าขั้วบวก
นี้แล้วก็ขีดมาอย่างนี้นะแล้วก็ออกมาอย่างนี้ขีดมาอย่างนี้ขีดมาอย่างนี้อ่ะ
เรียบร้อยครับ ต่อสายไฟ
เดี๋ยว
โอเค สวยงามครับ เก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆ
เออนั่นแหละอีกตัวนึง
เสาสัญญาณก็แข็งแรงดีครับ
ใส่อีกเอาใส่อีก พอเอาอีก มีบอก ฮะ ก็บอก
นี่รูสัญญาณเสียงออกนะครับ แจ็ค สามจุดห้า มิลครับ ระวังนะครับ เวลาเสียบเข้าไป ไปชนกับตัวหัว ไอ ซี นะครับ ขนาดของบอร์ดก็ใหญ่กว่าเหรียญบาทนิดนึงครับ ประมาณเหรียญสิบ
ไม่สอนให้ครูทำงานของครู แม่สอนก็ได้โอเค
เดี๋ยวเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวใส่ท่อหดนิดนึงนะครับ ตรงจุดต่อสายไฟครับ
ดีดีดีแถวแถวลงมาสองแถวสุดท้ายแถวแถวตรงกลางแถวกลางแถวกลาง แถวกลาง
ใช้ตัวช่วยครับ ไฟแช็กลนเลยครับ
แตกขนาดเลย
ไม่นะ ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ <laughs> ลนเบาๆครับ อย่าลนแรงเยอะ เดี๋ยวตะกั่วละลายนะครับ เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการทดสอบนะครับ เดี๋ยวเรามา test อะโหล test กัน
จะหมดแล้วอีกอีก อีกสองตัวนี่ตัวนี้
ผมจะใช้ไฟจาก ตัวแบตสว่านนะครับ คีบไปเลยครับ มันจะมีบวกลบอยู่ ดูดีๆครับ ครับ ดู เรียบร้อยครับ ไฟติดมาแล้ว โอเค ก็บอร์ดใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เสียงออกครับ เสียบเลย ร้อยครับ นี้เรามาค้นหาบลูทูธ ดังแล้วดังแล้ว
The Bluetooth device is ready to pair.
นั่นมาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ ชื่อของเขาคือ เอช ดับเบิลยู ขีด บี ที นะครับ กดเชื่อมต่อไป
The Bluetooth device is connected successfully.
เรียบร้อย ลองครับ
รู้ตัวว่ามาทีหลัง แต่ก็ยังไม่ยั้งหัวใจ ก็สมควรที่ต้องเดินจากไป สมควรที่ต้องตัดใจ ฝืนไปก็แค่นั้น
ความร้อนปกตินะครับ ไอ ซี ไม่ร้อน โอเคครับ เดี๋ยวมาลองกันยาวๆอีกที แต่ตอนนี้เสร็จภารกิจ เรียบร้อยครับ กับการต่อบอร์ดบลูทูธนะครับ จากที่ทดสอบดูนะครับ ถือว่าสัญญาณส่งได้ไกลนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่ติดมากับรถนะครับ ถือว่าตัวนี้ดีกว่าแน่นอนครับ ลองดูครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่สนใจอยากเอาไปลองครับ สั่งมาได้ครับ